สวัสดีครับ จากร้านศรีราชาคอนไซน์ขายซ่อมวิทยุสื่อสาร ครับ วันนี้เราจะมาเข้าในเรื่องของงานซ่อมนะครับ จะเป็นรุ่นนี้245 HW นะครับ สำหรับ HW เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่2แล้ว เราจะข้ามขั้นตอนการรื้อไปนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้รื้อไปแล้ว ใครอยากรู้ว่ารื้อยังไงก็ไปดูที่คลิปเก่าแล้วกัน วันนี้จะมาพูดในเรื่องของอาการเปิดไม่ติดนะครับ ที่เจอบ่อยนะ เปิดไม่ติดเนี่ยก็มีหลายสาเหตุนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูในเรื่องที่เจอบ่อยๆแล้วกัน นะ ก็ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องเช็คไฟก่อนนะว่ามันมาถึง ตัวขาวอลลุ่มหรือเปล่านะเดี๋ยวจะขึ้นภาพละเอียดให้ดู นะครับ โอเค เราก็ วัดโวลต์วัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ว่ามันมีไฟไหม นะทีนี้ถ้าไม่มีไฟเนี่ยโอเค เราก็ แกะ แผงนี้ขึ้นมานะครับเราก็ได้ย้อนลงไปดูว่า มันเกิดจากอะไรนะครับ อันนี้ผมขันน็อตไปเรียบร้อยแล้ว ก็ดึงออกมามันจะเป็นซ็อกเก็ตนะครับ นะ จะมีซ็อกเก็ตอยู่ตรงนี้ กับตรงนี้ก็เราก็ต้องรู้จุดดึงนะครับ ก็อย่าพยายามอย่าไปเยอะมันมากนะครับ ค่อยๆบิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวาเบาๆเดี๋ยวมันก็ออกมาเองนะครับ ทีนี้พอออกมาแล้ว นะ เดี๋ยวจะมีภาพประกอบนะครับ volume เนี่ย นะครับ ขาของ volume เนี่ยสองจุดเนี้ย นะครับ มันจะไปตรง กับซ็อกเก็ต ฝั่งนี้ตรงจุดนี้ นะครับนี่ขาริมเลย ริมสุดตรงนี้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บ มันก็จะมาเชื่อมกับจุดนี้ นะครับ นี่จุดนี้เลย นะครับ สายเนี่ย อันนี้คือแก้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่าทำไมมันถึงเปิดไม่ติดนะครับ พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บ ปรากฏว่าจุดเนี้ยมันควรจะต้องมีไฟเท่าแบตอะนะมันไม่มีไง ไฟมันก็เลย ไม่ไปผ่าน volume มากพอนะครับ ก็เลยทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ผมพูดงงหรือเปล่า ก็คือ ไอ้จุดเนี้ยที่ชี้ให้ดูเนี่ย มันจะต้องมีไฟเท่ากับแบตใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็ เนี่ยผ่านตามซ็อกเก็ตพวกเนี้ย นะครับ ผ่านไปจนถึงขา volume เสร็จแล้ว volume ก็จะเป็นตัวสวิตช์ปิดเปิดเครื่องถูกไหมฮะ มันก็เปิดเพื่อให้ส่งไฟไปอีกขาหนึ่งแล้วก็ให้เครื่องทำงาน ทีนี้ ขามันไม่ถึงกันท่าไหนไม่รู้แหละนะ เจอตัวเนี้ยตัวที่3แล้ว นะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าตัวอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีอีกเหมือนกันนะครับ ก็เลยมาทำแบ่งปันกันให้ดูนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับสำหรับอาการแบบนี้นะครับ ก็คือ จุดเนี้ย ที่ ไฟมันไม่มาเนี่ยไฟ8โวลต์เนี่ยหรือไฟเท่าแบตเนี่ยมันไม่มาเนี่ย เพราะว่ามันขาดตรงส่วนไหนไม่รู้นะครับเราก็เอาไฟเลี้ยงเนี่ย นี่ตรงจุดนี้เลยเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้แล้วกันนะ ไฟตรงเนี้ยก็เป็นไฟที่เอาไว้ไปเลี้ยง PA นะครับ ด้าน output ของ PA มันจะมีไฟเท่ากับแบตเหมือนกัน เพราะนั้นมันอยู่ใกล้ๆกันพอดีนะครับก็ต่อพ่วงมา ปุ๊บเพื่อให้รอยต่อของซ็อกเก็ตเนี่ยมันมีไฟ นะครับเพื่อเอาไปเลี้ยง ที่ขา volume นะ พอต่อเสร็จปุ๊บมีไฟไปถึง volume ได้เสร็จก็เปิดติดนะครับทีนี้ ถ้าเป็นกรณีอย่างอื่น ก็ต้องไล่เช็คกันต่อไปนะครับอันนี้คือกรณีที่ ไฟเลี้ยงขาดตั้งแต่เริ่มเลย นะครับก็ต่อแล้วก็จบ ทีนี้ถ้า เราวัดที่ขา volume เนี่ยปรากฏว่ามันมี8โวลต์มาแล้ว นะถึงขา volume แล้วเนี่ยเสร็จแล้วยังเปิดไม่ติดเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องเช็คกันต่อไปนะครับว่ามันเกิดจากตรงไหนนะครับมันเกิดจากregulate ตัวไหนมันไม่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องว่ากันต่อไปซึ่งในคลิปเนี้ยไม่ได้เจอแบบนี้ก็เลยไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับ คงไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วเพราะว่าก็เหลือแค่ประกอบเหลือแค่อะไร โอเคครับขอบคุณครับ